เฮ้ยเอาแก๊สเข้าปากอย่างนี้มันจะดีเหรอวะ
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
เฮ้ยฝนตกทั้งวันเลยเว้ยเซ็งจริง เฮ้ยหนาว ออกไปไหนก็ไม่ได้ อ๋อคิดออกแล้ว นี่โดโดโดเพื่อนรัก
มึงไม่ต้องบอกกูก็รู้ความคิดแผลงๆมึงอีกแล้วใช่ไหม
แผงอะไรของมึงเนี่ยวันเนี้ยอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจะมาสร้างความอบอุ่นให้มึงเอง
อบอุ่นอะไรของมึง
มึงรอกูแป๊บนึง เนี่ย นี่ไงความอบอุ่นของมึงไอ้โด
อืม มึงรู้เปล่ามึงเล่นไฟไม่ได้นะเว้ยไฟแช็กเนี่ยของพี่ชาร์ปถ้าเขารู้อ่ะเขาด่ามึงแน่
มึงว่าพี่ชาร์ปจะเอาไปเช็คมาทำไมเยอะแยะวะกูว่านะแกต้องแอบเล่นในห้องแน่ๆเลยอะแต่แกไม่ได้มาบอกเราแต่พอเราเล่นนะแกก็มาห้ามมาว่าเออไม่ต้องสนใจหรอกเราไม่ได้ของเรากันดีกว่า
อืม
มามามา นี่กูไปดูในคลิปใน TikTok มาเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูกูจะทำให้เป็นแบบไฟแบบพุ่งออกมาแรงๆเลย
เฮ้ยทำได้ด้วยเหรอวะ
ได้ดิ
เฮ้ยไหนดูดิอยากเห็นวะ
นี่นี่นี่ อย่างแรกถอดหัวกะโหลกมันออกมาก่อน น
อ๋อี่
แล้วก็เจอแบบนี้แล้วก็หมุนแล้วก็เนี่ยยกขึ้น
ยกขึ้น
แล้วก็เอามาเข้าหาตัวเอง
เออ
แล้วก็หมุน
เออ
ทำซ้ำๆหลายๆรอบ
มันทำได้จริงเหรอวะ
ลองเลยไหม นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยไหนเทียบกันดิ โอ้โห
นี่วู
โอ้
วู
โหต่างกันมากเลยอะ
เออโอ้แรงกว่านี้อีก
แรงกว่านี้อีกเหรอ
เออ
โคตรเจ๋งเลยว่ะโอ้โหมัน ไม่สูงเลยดิงั้นอะ
เกือบถึงบุรคานู่นน่ะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เอาละนะ โอ้ โห
ว่าไหมเอาไหม
โคตรแรงโอ้ โห ว้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวลองเทียบกันดิเทียบกันดิ
โอ้ โหโคตรแรง
นุ่มอ่ะ นี่เดี๋ยวมึงมาดูอันต่อไป
อะไรวะ
กูไปดูใน YouTube มาความมหัศจรรย์ของไฟแช็กเฮ้ยเฮ้ยมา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 เล่นกันดีกว่า
เอาดิเอาดิอยากเห็นมาก
มาตามมา อันนี้นะเว้ยกูต้องมาเล่นนอกบ้าน อย่างแรกแกะฮะเธอก่อน
อ่า
นี่แกะนี่ออกมานี่ไง
อืม
นี่เธอ
อ๋อ
แล้วก็สปริง
สปริง
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีอีกอันนึง
อะไรวะมันคืออะไรวะเฮ้ย
นี่ไง
มันคือเม็ดอะไรวะ
เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะกูเรียกว่าหินอ่ะ
เอาแล้วไงต่ออ่ะ
เนี่ยสปริงมายืดสปริงออกนี่
โอ้
อ่า
อ๋อ
แล้วก็นี่ใส่
อ๋อ
จืบอะจืบ
มันหนีบเข้าไปกับสปริงอะเหรอ
ใช่ นี
เฮ้ย
่
ติดแล้วว่ะ
เห็นไหม
แค่เนี้ยนะ
เออ
เราเล่นยังไงวะ
แล้วก็เอาไฟแช็กอีกอันนึงอ่ะ
อ๋อ
จุดให้เนี้ยมันแดงๆอ่า
เออ
เอาเลยนะ
เออเอาเลย
เห็นไหมดูดูดูความเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยมาแล้ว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 
อ่าแดงแล้ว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 เอาแล้วนะ
เออเอาไง
มา
เอาไงต่อ
ไป ไป โคตรสวยไม่รู้
ลอยเลย ดูดิ
มันจะออกไหมวะเพื่อน
ไม่รู้ เฮ้ยออกอยู่ออกอยู่
เฮ้ยออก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 เฮ้ยไหนไหน
เกือบโดนพี่ชาว่าแล้ว
ออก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  เป็นไงล่ะสนุกไหมล่ะ
โคตรเจ๋งเลยว่ะ
อุ่นวะอุ่นวะ
เออ
เนี่ยมันจะมีอีกวิธีหนึ่ง
วิธีอะไรวะ
มือมึงเย็นวะออกเย็นๆวะฝนตกอย่างเงี้ย
ก็เย็นอยู่นะ
กูมีวิธีอยู่
อะไร
นี่มึงกุมมือไว้อย่างนี้บีบให้แน่นใช่
อย่างเงี้ยเหรอ เอาปิดแน่นๆให้ต่อ
นี่ แล้วกูจะเติมพลังให้ อ๋อนะ
เฮ้ยมันมีเสียงแก๊สเหรอ
เสียงพลัง
ใช่เหรอ
พลังแห่งไฟ
ใช่เหรอวะ
เออเอายังเอายัง
เอ้าอ๋อ
หนึ่งสองสาม เป็นไง อุ่นปะอุ่นปะรู้สึกอุ่นปะอุ่นขึ้นปะเออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อุ่นอุ่นอุ่น มีกลิ่นด้วย
กินอะไรวะ
กลิ่นไหม้
เนี่ยเดี๋ยวกูจะทำให้ดูว่ามืออาชีพเขาทำกันยังไง
ยังไงวะ
เธอ
อ้าว
เดี๋ยวมึงจุดให้กูเติม
เฮ้ยมีเสียงมีเสียง
โอ้โหแรงพูดแรงพูดเลย
แน่นอย่างแน่น นานวะ
ตามใจมึงเลยคิดว่าพอยังอ่ะ
เอาให้หมด
มา
เอานะ
เออ
สามสองหนึ่ง หนึ่ง
โคตรโหดเว้ยโคตรเท่เลยว่ะ
อย่างสูงเลยตะเกีย
เออเห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะกูมีพลังแห่งไฟอ่ะมึงคิดดูดิว้าว ร้อนได้ไงวะอากาศเย็นๆอย่างนี้อุ่นเลยอ่ะ
อุ้ยอย่างเจ๋งเลยว่ะ
เท่เวลาเนี่ยเดี๋ยวมึงดูวิชาลับขั้นสุดท้ายของกู
อะไรวะ
ผมเช็คมา
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเอาแก๊สเข้าปากอย่างนี้มันจะดีเหรอวะ
ไม่เอาครับเอ้ยยากมาเรื่องนี้วะ มึงดูกูไว้
หืม หืมกลิ่นแก๊สใครลืมปิดแก๊สไว้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไรกันนะ
พี่ชาร์ป เฮ้ย พี่ชาร์ป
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 พี่ชาร์ปไหมพี่ไงบ้างพี่ ทำใจดีไหมพี่
กูไม่คิดว่าไปเช็คมันจะทำขนาดนี้ได้วะ
มึงไม่ต้องมาพูดอ่ะมึงรีบพาพี่ชาร์ปส่งโรงพยาบาลเร็วไปไปไปพี่ชาร์ปไปโรงพยาบาลก่อนเร็ว
ผมขอโทษพี่ชาร์ป
พี่ชาร์ปไปโรงพยาบาลก่อนเร็วพี่